แขกรับเชิญที่จะร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มวาดะและเป็นที่ปรึกษาของท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับและก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกกลุ่มผู้ไม่หวังดีนะครับได้มีการถล่มบ้านพักที่จังหวัดนราธิวาสไปสองครั้งติดต่อกันเมื่อ แปด เมษายนที่ผ่านมาจะจะว่าไปแล้วในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับบุคคลท่านนี้ก็ถูกกลุ่มผู้ไม่หวังดีนั้นถล่มบ้านไปแล้วถึงสามครั้งนะครับรายการวันนี้ขอต้อนรับคุณณัฐบุดินทร์อูมาครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้า นะครับประเด็นที่เราตั้งไว้ เก้า ปีกรือเซะกับสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเรื่องของเหตุการณ์กรือเซะผ่านมาแล้ว เก้า ปีถ้าจะถามว่าเรื่องของบาดแผลของความเจ็บปวดบาดแผลของความรู้สึกของประชาชนที่ได้รับผลกระทบในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยหลังจากที่มีการเยียวยาหลังจากที่จะมีการให้ความเป็นธรรมมากขึ้นเนี่ยตอนนี้ถือว่าเบาบางลงไปไหมครับ
ครับ คือต้องยอมรับว่าหลังจากที่ท่านเลขาธิการสอบตท่านนี้ไปอยู่ท่านทวีไปอยู่เนี่ย
ครับ
ก็มีการเยียวยา มากกว่าเดิม อย่างเช่น บางรายได้ถึงสี่ล้านก็มี
กรณีไหนครับสี่ล้าน
กรณีที่ว่าผู้ที่สูญเสียชีวิตนั้น ไม่ได้ต่อสู้เจ้าพนักงาน
อ๋อครับ
และก็ถูกกระทำเป็นเหยื่อจริงๆก็ท่านก็จ่ายไปตามนั้น
เป็นเหยื่อจริงๆ ครับ ครับ
บางรายก็ล้านห้าหนึ่งล้านห้าแสนก็สุดแท้แต่พฤติการที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
ทีนี้โดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่ามีการเยียวยา
อือฮึ
ดีกว่าในช่วงที่ผ่านๆมา
อืม
ทีนี้ แต่ความสูญเสียที่ที่ผ่านไปนั้น จะคุ้มกับราคาเงินเนี่ยมัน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 ตอบไม่ได้เทียบกันไม่ได้แหละ
มันเทียบกันไม่ได้ ใช่ครับ อืมอืมอันนั้นก็เป็นแต่ว่าข้อกังวลว่าจะมีเหตุการณ์จะมีอะไรต่างๆอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่กังวลไปได้แต่ว่าจริงๆแล้วการกระทำแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ไหมฮะ
ครับ คือมันไม่ใช่เฉพาะ ยี่สิบแปด เมษายนนะ มันก็เกิดเรื่อยๆเลย
ถ้าจะถ้าจะทำอ่า
ถ้าจะเกิดก็เกิดทุกวันจนได้แหละ
ครับ
ทีนี้ เมื่อช่วง ยี่สิบแปด เมษายน รัฐก็จะต้องมีความห่วงใยมากกว่าเดิม
อืม
เหมือนเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ ก็ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ
อ๋อ ครับ
ก็เหมือนกับ สิบสาม มีนาคม เขาบอกวันวันก่อตั้งกระบวนการ บี อาร์ เอ็น ก็ต้องระวัง
ครับ อืม
มันก็ไม่เกิดอะไรเลย
อืม
ก็เหมือนกัน
ครับ ครับครับ พูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบแต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องนั้น
ครับ
คุณณัฐบุดินทร์เองในช่วงวันที่ แปด เมษายนที่บ้านก็โดนถล่มไปสองลูกซ้อนๆเนี่ยนะครับถึงตอนนี้หาสาเหตุได้แล้วยังว่าเกิดจากอะไรฮะ
ครับ คือ วันที่วันแรกวันที่แปดเนี่ย โดน
ครับ
โรงจอดรถบ้านผม
อ่า
วันที่สองเนี่ยโดนชาวบ้าน
แต่ว่าก็เป้าหมายก็ยังอยู่ที่บ้านของคุณณบุดินอ่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเลยจากบ้านผมไปสักประมาณ สามถึงสี่สิบ เมตร
ครับ
ผมก็ไม่ทราบจริงๆว่า คนร้ายที่ทำเนี่ยประสงค์ต่ออะไร
อือฮึ
วันนี้ผมก็ได้เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่จะแสวงหาข้อเท็จจริงต่อไป
ครับ อ๋อ ครับครับ
ท่านผู้การจังหวัดท่านผู้บัญชาการก็ได้มาพูดคุยที่บ้าน
อืม
ผมก็มีความสบายใจว่าให้เขาว่ากันไป
ครับ อืม
ตามพยานหลักฐาน
เป็นเพราะว่ามา รับเป็นที่ปรึกษาให้กับทางรัฐบาลมารับมาเป็นที่ปรึกษาให้กับทางท่านรองนายกเฉลิมหรือเปล่าเป็นเหตุมีประเด็นนี้อยู่ด้วยไหมฮะ
ที่ปรึกษาก็มีถึงเก้าคน
อา
ถ้าจะมาโดนเรื่องที่ปรึกษาก็ต้องโดนทุกบ้านเลย
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> แต่ว่าคุณณบุดินทร์เองเนี่ยได้รับมอบหมายจากทางรัฐบาลเหมือนกันในการไปพูดคุยกับกลุ่มต่างๆในพื้นที่ ด้วยเหตุนี้หรือเปล่าการไปพูดคุยแล้วนำมาซึ่งการไม่พอใจส่วนตัวหรือไม่พอใจรัฐบาลก็เลยกระทำผ่าน ผ่านคุณณบุดินทร์อย่างนั้นไหมฮะ
คือ บังเอิญว่าผมเนี่ยเป็นคนจริงจังต่อสิ่งที่ได้รับมอบหมาย
ครับ
ถ้าท่านมอบหมายให้ผมทำสิ่งใดแล้วผมจะทำตรงไปตรงมา
อือฮึ
เท่าที่มีความสามารถ
อืม
จะได้หรือไม่ประการใดก็สุดแท้แต่ภาวะการ
ครับ
ทีนี้ผมก็เรียนว่า คนที่เป็นนักการเมืองในสามจังหวัดภาคใต้นะทุกคนเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่รู้จัก กลุ่มก่อความไม่สงบ
อา ครับ
ต้องรู้จัก
ใช่ครับ
อยู่ที่ว่าท่านใด จะไปช่วย พูดคุยในลักษณะไหน
อือฮึ
แค่นี้เอง
อืม
ผมนี่ อาชีพเดิมคือทนายความ
ครับ
เคยว่าความช่วยเหลือชาวบ้านมาก็มาก ทีนี้เวลาชาวบ้าน มีความเดือดร้อนเรื่องกฎบัตรกฎหมายก็ จะมาช่วย
ครับ
ถึงแม้วันนี้ผมไม่ได้ว่าความเองก็จะมี ศูนย์ทนายความมุสลิมที่มีคุณกมลศักดิ์ดูแลอยู่
อืม
ก็ ประสานกันอยู่
อืมครับถ้าจะบอกว่าเป็นความแน่นอนแต่ว่ามาน่าจะมาจากสาเหตุนี้ถูกไหมฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องไปพูดคุยกับกลุ่มขบวนการต่างๆเป็นการเข้ามาทำงานให้กับหน่วยงานภาครัฐน่าจะเป็นประเด็นนี้ที่ทำให้กลุ่ม ตรงข้ามไม่พอใจน่าจะเป็นเป็นน้ำหนักประเด็นนี้
คือ ส่วนตัวนี่ศัตรูผมไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
ความขัดแย้งทางการเมือง ไม่มีเหตุ
อือฮึ
เพราะไม่ใช่ช่วงเลือกตั้ง และผมนี่ลงสสมาแปดสมัย
ครับ
ได้สี่ไม่ได้สี่
ครับ
ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน
อาครับ
แสดงว่า ตัดได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการเมือง
และไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
ไม่ใช่ส่วนตัวเพราะ ศัตรูส่วนตัวผมเนี่ยจะไปมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ได้ยังไง ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ถ้าปืนลูกปืนลูกซองก็พอรับได้อันนี้เอ็ม
อา ครับ
เจ็ดสิบเก้า ครับ
ถ้าอย่างนั้นจะบอกว่า
เป็นอาวุธสงครามอ่ะ
จะบอกว่ากลุ่มไหนเป็นคนทำ มีส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ด้วยไหมฮะถ้าอย่างนั้น
ในนี้ไม่กล้าพูดนะไม่กล้าเดาเพราะว่าเพราะว่าต้องรอให้เจ้าหน้าที่เขาว่ากันไปก่อน
ครับ ครับ อ่าแต่ทีนี้ เหตุผลของความไม่พอใจเนี่ยเป็นความไม่พอใจคุณนบดินทร์โดยส่วนตัวหรือเป็นความไม่พอใจรัฐแต่ว่ากระทำผ่านคุณนบดินทร์
ก็เป็นข้อสันนิษฐานที่ ตั้งข้อสังเกตได้
ครับ
แต่ทีนี้ผมก็มียังมีความเชื่อว่า กลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยกับกระบวนการพูดคุยเนี่ยถามว่ามีไหมมีครับ
อืม
มีมากไหม
มากไหมฮะ
จากการที่หน่วยงานของ ส่วนราชการระดับมหาวิทยาลัยทำโพลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเนี่ย
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนเห็นด้วย
ครับ
กับสิ่งที่รัฐบาลนี้ จะเดินหน้าการพูดคุย
ครับ
ยังมีอีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังเฉยๆอยู่
อือฮึ
ทีนี้ถามว่าประชากรสามจังหวัดเนี่ยล้านแปดแสนคน
ครับ
ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามแสนหก
อืม
ก็ไม่ใช่น้อย
ครับ
ไม่ใช่น้อย
อือฮึ
ทีนี้กลับมาสู่กระบวนการพูดคุยที่รัฐบาลเดินหน้าไปสองรอบที่ผ่านไปเนี่ย
ครับ
คนชอบถามว่าถูกตัวไหม ผมยืนยันว่าถูกตัว
ครับ
ทีนี้ การสั่งการ ในระดับบนถึงล่างเนี่ย กระบวนการ บี อาร์ เอ็น เนี่ยไม่เหมือนกองทัพ ของประเทศที่มีแบบประเทศไทย
ครับ
ของเราเนี่ยถ้าระดับบนสั่งปั๊บปุ๊บจะปฏิบัติตามอย่าง มีวินัย
ทันทีครับ
ทันที แต่ของเขาเนี่ย ระบบการจัดการภายในเนี่ย ไม่ใช่เหมือนกองทัพของบ้านเรา
อืม
ตรงนี้ต้องใช้เวลา
ครับ
ผมถึงพูดตลอดว่าคนไทยเนี่ยชอบใจร้อน
อือฮึ
เราอย่าเพิ่งใจร้อน
แต่ระบบที่ไม่เหมือนของไทยนั่นหมายถึงว่าการสั่งการหรือว่าการรับอะไรไปเนี่ยมันจะต้องผ่านกระบวนการอะไรของเขาอีกเหรอฮะ
ใช่ ที่ผมพอทราบก็คือว่าการจัดการระบบของกระบวนการเนี่ย บางพื้นที่ จะให้อำนาจตำบลเป็นผู้ตัดสินใจเอง บางพื้นที่ก็มีคณะกรรมการระดับอำเภอ
ครับ
ก็จะจะว่ากันไปอันนี้
ครับ
ผมทราบจากไหน
อือฮึ
ทราบจากข้อซักถามที่ทางกอรมนภาคสี่ได้ซักถามมา
ครับ
ก็เป็นการชี้ให้เห็นว่า ระดับการสั่งการเนี่ยไม่เป็นเอกภาพ
อืม
พื้นที่ใครพื้นที่มัน
ครับ
ไอ้ตรงนี้สิที่ฝ่ายผู้พูดคุยเนี่ย จะต้อง ทำมันให้รอบคอบมากกว่าเดิม
ครับ อือฮึ
และต้องใช้เวลาให้มันมากกว่าเดิม
อืมครับ
ที่เป็นอยู่ในวันนี้
ถ้าระดับพื้นที่ไม่เป็นเอกภาพนั่นหมายถึงว่าตัวบุคคลที่ทางหน่วยงานรัฐไทยไปคุยเนี่ย ก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับด้วยไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่เป็นที่ยอมรับนะ ยอมรับอยู่แล้ว
ยอมรับอยู่
แต่ ต้อง เพิ่ม จำนวนบุคลากรให้มากกว่านี้
บุคลากรของฝ่ายเรา
ของฝ่ายของฝ่ายกระบวนการ
ฝ่าย ฝ่ายกระบวนการครับหมายถึงว่าเจ้าที่รัฐไทยหรือทางรัฐไทยจะต้องพูดคุยกับบุคลากรของกระบวนการมากกว่านี้
ไปกระบวนการ อีก มากกว่านี้
แทนที่จะเป็นฮัสซันตอยิบคนเดียว
ใช่ต้องเพิ่มให้มากกว่านี้
ครับ
ส่วนจะเป็นใครบ้างนั้นผมก็มีความเชื่อว่าท่านเลขาธิการสมชเนี่ย คงมีโจทย์ในใจบ้างพอสมควรแล้ว
อือฮึ
ว่าประชุมรอบหน้าเนี่ย
ครับ
จะมีใครมาเพิ่มบ้างมาเพิ่มบ้าง
ครับ
ซึ่งผมไม่ได้เป็นคณะผู้จะพูดคุยนะผมไม่อยู่ตรงนั้น
ครับ อือฮึครับถ้าถ้าอย่างนั้นกลุ่มการกลุ่มที่แสดงความรุนแรงออกมาในช่วงนี้ ทั้งในเรื่องของการวางระเบิดเจ้าหน้าที่รัฐรวมทั้งมีการออกมา ขึ้นป้ายต่างๆเนี่ยเพื่อจะบอกว่าไม่เห็นด้วยคำว่าไม่เห็นด้วยในความหมายที่แสดงออกมาเนี่ยหมายถึงว่า
ครับ
ไม่ใช่ไม่เห็นด้วยกับการพูดคุย
เท่าที่ทราบนะ
แต่ว่าไม่เห็นด้วยกับกับอะไรกับการ ไม่ได้ถูก ร่วมในการพูดคุยด้วยอันนี้คือเป็นเรื่องหลัก
ใช่ถูกต้อง เท่าที่รู้นี่กลุ่มพี่น้องประชาชนภาคประชาสังคม
ครับ
แม้แต่กลุ่มขบวนการทุกกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่นี่เห็นด้วย
อืม
ในหลักการ
ครับ
พูดคุยเนี่ยถึงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เพียงแค่ว่าเทคนิค
อืม
ต้องมาปรับแก้ที่ตัวบุคคลกลุ่มใดที่ยังไม่ครอบคลุมถึงก็ต้องเชิญเข้ามาร่วม
ครับ อืม
มีใครบ้างตรงนี้
ครับ
ก็จะต้องหน่วยงานด้านความมั่นคงท่านคงทราบ
ครับ
ว่าพื้นที่อำเภอจ่อยร้อง
อืม
พื้นที่อำเภอยะหริ่งพื้นที่อำเภอกรงปีนังเป็นยังไงก็ต้องว่าเป็นพื้นที่พื้นที่ไปไอ้ตรงนี้สิผมถึงบอกเวลาผมนี่ให้กำลังใจ
ครับ
กับท่านเลขาธิการสมชเลขาสบตทั้งกระทรวงกลาโหมและภาคประชาชนที่ไปพูดคุย
ครับ
ทีนี้ขอให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ย
อือฮึ
ขอเวลาท่านบ้าง
อืม
เพราะว่าถ้าที่ทราบอย่างเช่นที่ฟิลิปปินส์มินดาเนานะมาเลเซียเนี่ยส่งคนไปฝังตัวที่มินดาเนาภาคใต้ของฟิลิปปินส์
ครับ
สองปี
อือฮึ
มีระเบิดไม่หยุดมีการยิงมีก็ก็ทำไปผู้ที่ไปพูดคุยไปฝังตัวก็ทำงานไปของเราเพิ่งสองเดือน
อืม
กว่าๆ
ครับ
แล้วจะไปหวังอะไรมาก
อืม ครับ
ทีนี้ผมก็เรียนว่าอยากจะให้พวกเราใจเย็นหน่อย
อืม ครับ นอกเหนือจาก คือ คือเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นอยู่ค่อนข้างจะมากในช่วงเดือน
ครับ
สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย นอกเหนือจากกลุ่มขบวนการที่ไม่พอใจในแง่ที่ว่าไม่มีส่วนร่วมหรือไม่สามารถที่จะมีโอกาสเข้ามาพูดคุยกับเจ้าที่รัฐแล้วเนี่ย มันมีกลุ่มอื่นๆอีกไหมครับ เช่น มีข้อมูลออกมาบอกว่ามีกลุ่มที่เสียประโยชน์จากการพูดคุยที่รัฐกับขบวนการพูดคุยเขาเสียประโยชน์ มีกลุ่มนี้ร่วมในการสร้างเหตุความรุนแรงด้วยไหมฮะ
ก็พอมีอยู่ พอมีอยู่
กลุ่ม กลุ่มเสียประโยชน์ที่ว่านี้จะเป็น จะเป็นกลุ่มแบบ แบบไหนอย่างไร หรือเป็นลักษณะไหนฮะ
เป็นกลุ่มอิทธิพลท้องถิ่นกลุ่มอำนาจเถื่อนกลุ่มยาเสพติดกลุ่มเหล่านี้เนี่ย
อืม ก็มีส่วนอยู่เหมือนกัน
ก็มีส่วนอยู่บ้าง
อือฮึ
ทีนี้ผมก็อยากจะพูดตรงๆว่าในพื้นที่สามจังหวัดในภาคใต้เนี่ยกลุ่มที่ว่าเมื่อกี้มีพลังมาก
กลุ่มไหนฮะ กลุ่มที่มีอุดมการณ์
กลุ่มกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดกลุ่มค้าของเถื่อนเนี่ย
อ๋อ ครับ ยังมีพลังมาก
ยังมีพลังอยู่พอสมควร
ครับ
ทีนี้ในบางจุดเนี่ยมันก็สามารถเชื่อมโยงได้
ครับ
กับกลุ่มที่คือถ้าเหตุการณ์มันแรงๆอยู่เนี่ยกลุ่มที่ว่าเมื่อกี้ก็มีความสะดวกขึ้นในการทำงานทีนี้ผมก็เลยมองว่าสิ่งนี้มันก็เป็นรูปธรรมอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่เราจะไปบอกว่าในกในขอเนี่ยก็คงบอกไม่ได้นะ
อืม อืม ครับ ทีนี้มา มา มาพูดถึงเรื่องของการพูดคุยรอบที่สาม
ครับ
ยี่สิบเก้าเมษายน
ครับ
ก็มีประเด็นหลายๆเรื่องนะฮะแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ประชาชนคนไทยคาดหวังที่จะต้องเห็นเป็นรูปธรรมให้ได้ในการคุยในรอบที่สาม
ครับ
ก็คือการยุติความรุนแรงหรือว่าลดความรุนแรงลง
ครับ
หัวข้อนี้จะบรรลุผลไหมครับการพูดคุยครั้งนี้
นี่เป็นสิ่งที่ผมก็คาดหวังเช่นนั้น และก็พี่น้องประชาชนทั่วๆไปก็คาดแบบนั้น
ครับ
ทีนี้จากการที่ติดตามข่าวสารเนี่ย ได้รับทราบว่าการคุยครั้งที่สองเนี่ยมีการพูดเรื่องนี้
อือฮึ
และก็ทางนู้นก็บอกว่าจะลด ความรุนแรงต่อเป้าหมายอ่อน
อืม
ที่เป็นพลเรือน
ประชาชนผู้บริสุทธิ์ทั่วไปนะฮะ
ประชาชน
ครับ
ทีนี้ จะกระทำต่อเป้าหมายแข็งคือเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคง
อือฮึ
ถ้าเราดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาในรอบสองเดือนเดือนที่ผ่านมาก็
อืม
เป็นจริงตามนี้แต่ก็มีอยู่บ้าง
ครับ
กรณีที่ ไปยิงชาวบ้านผู้หญิงที่อำเภอโคกโพ
อ่าครับครับ
ที่ปัตตานี
ครับ
อันนี้ก็ก็ถือว่าผิด ที่คุย
อือฮึ
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้ที่จะไปพูดคุยยี่สิบเก้าเดือนนี้ต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับครับ อันนี้คือประเด็นที่อาจจะเริ่มเริ่มเห็นแต่ว่า
อ่าครับ
ในขณะเดียวกันในกลุ่มของขบวนการเองเขาก็ต้องการที่จะให้รัฐไทยเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องของบัญชีดำนะฮะ
ครับ
ผู้ต้องหาคดีความมั่นคงปวิอาญาทั้งหลายเนี่ยจะยกเลิกได้ไหม
ครับ
ข้อเสนอแบบนี้รัฐไทยควรจะรับแล้วก็ปฏิบัติตามได้ทันทีไหมครับ
คือเรื่องนี้นี่รัฐก็ต้อง เดินไปตามข้อกฎหมาย
ครับ
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ถ้าท่านใดถูกออกหมายจับ
อือฮึ
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ การประกาศใช้พรบความมั่นคง ซึ่งต้องเริ่มพรกฉุกเฉินแต่ถ้าสถานการณ์เป็นอยู่วันนี้เนี่ย
ครับ
ก็เห็นใจเจ้าที่ความมั่นคง
อือฮึ
จะไปเลิกพรกฉุกเฉินในบางพื้นที่
อืม
ที่รุนแรงอยู่ก็คงทำไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าบางพื้นที่ อย่างที่เคยเสนอไว้อำเภอแว้งอำเภอเบตง อย่างเงี้ยก็สมควร ทีนี้ผมก็เลยมองว่าข้อเสนอที่ว่าเมื่อกี้ก็เป็นข้อเสนอหนึ่ง ที่ฝ่ายรัฐจะต้องนำไปพิจารณาทบทวนดูซิว่าจะเป็นไปได้แค่ไหน
ครับ อือฮึ
เรื่องบัญชีดำเนี่ย
อืม
ต้องพูดตรงๆว่ามีเยอะจริง
อืม
มีเยอะจริงๆ
ครับ
ส่วนจะไปเลิกระดับไหนบ้างเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้ผมไม่ทราบ
ครับอือฮึ
แต่ในแง่ความเป็นธรรมผมขอเรียนว่า ระยะหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีการชูว่าความยุติธรรม นำการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ สิ่งนี้นี่ ถ้าไปถามพี่น้องประชาชนทุกคนรับตรงกันว่าดีกว่าที่ผ่านมาเมื่อสองปีที่ผ่านมาจริงๆผมก็เลยมองว่าสิ่งนี้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นเป็นสิ่งที่ปรากฏชัดอย่างหนึ่งว่า รัฐเองก็เริ่มมีความเข้าใจ
ครับ
ต่อสิ่งที่จะแก้ปัญหาต่อไปในอนาคต
อืมครับแต่ถ้าเกิดสองประเด็นนี้คือถ้ามองจากฝ่ายรัฐ นะฮะถ้าความรุนแรงยังไม่ยุติลงหลังการพูดคุย
ครับ
ยี่สิบเก้า เมษายน ขณะเดียวกันฝ่ายกระบวนการเองก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างที่คาดหวังอยากจะได้เนี่ย
ครับ
แล้วก็ยังคงมีความรุนแรงอยู่สุดท้ายเนี่ยนะครับประชาชนก็ ก็สิ้นหวังเหมือนกันประชาชนก็อาจจะมองว่าสุดท้ายการพูดคุยก็ก็ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดีทีนี้จะต้องทำอย่างไรว่าจะต้องเห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นหลัง ยี่สิบเก้า เมษายน
มันไม่มีสิ่งใดดีกว่านี้แล้ว เก้าปีคือเซวันนี้ เก้าปีที่เกิดเหตุการณ์ปล้นปืนที่บิเหลง
ครับ
ใช่ไหม รัฐบาลก็ทุ่มเทสรรพกำลังลงไปมากมายมหาศาล
ครับ
เหตุการณ์ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ผมก็เลยคิดว่า อยากจะให้รัฐบาลเนี่ย เข้มแข็งต่อไป
ครับ
และก็อดทนต่อไป ภารกิจในการแก้ไขปัญหาสามจังหวัดมีสามด้าน
อือฮึ
กรมน
ครับ
ก็ดูแลความมั่นคง
อือฮึ
สบตก็การพัฒนาพื้นที่การเยียวยา
ครับ
สมชก็เรื่องการพูดคุย
ครับ
ต้องเดินพร้อมๆกัน
อืม อืม
ดีกว่านี้ไม่มีแหละ
ครับ คุณนพดินทร์มองมองว่าอะไรคือปัจจัยที่จะนำไปสู่การทำให้การพูดคุยเพื่อสร้างสันติภาพเนี่ยอาจจะหยุดชะงักอาจจะต้องสะดุดหยุดลงฮะปัจจัยแวดล้อมทั้งหลายเนี่ยอะไรคือมีความเสี่ยงที่สุด
ปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นทุกวันเนี่ย ผมกลัวว่า ฝ่าย ที่ดูอยู่เนี่ย อดทนไม่พอ
ที่ดูอยู่คือใครคือคือ
ทั้งประชาชนทั้งหน่วยหน่วยเจ้าที่ความมั่นคง
อ๋อ อา ครับ มีความอดทนไม่มากพอ
ไม่มากพอ
อืมครับ
ตรงนี้นี่ผมอยากจะให้ทุกท่านนี่ อดทน และก็ให้ก้าวข้ามตรงนี้ก่อน
ครับ
เพราะว่าที่อินโดนีเซียแก้ปัญหาอาเจะเนี่ยแปดเก้าปี
อืม
มินดาเนาก็ไม่รู้กี่ปี
ครับ
ใช่ไหมมันไม่มี ที่สักที่เลยที่แก้ปัญหาได้ด้วยการใช้ความรุนแรง
ครับ อืมครับเพราะฉะนั้นก็ก็อาจจะต้องต้องดูกันกันต่อแล้วก็ต้องอดทนให้ให้มากเหมือนกันอืมถึงแม้ว่า
ครับ ต้องอดทนนะต้องอดทนให้มาก
ยี่สิบเก้า เมษาผ่านไปแล้วอาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นอีกก็อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปว่าการเจรจาพูดคุย
ก็อย่าเพิ่งไปโดนสรุป ใช่ล้มเหลว
คือความล้มเหลว
ไม่ใช่
อ่าปัจจัยอันหนึ่งที่เกิดขึ้นที่หลายคนตั้งข้อสังเกตและก็วิเคราะห์กันนะคือเรื่องของการการเลือกตั้งในมาเลเซีย
ครับ
การเลือกตั้งในมาเลเซียเกิดขึ้นถ้า
วันที่ห้าพฤษภา
อ่าวันที่ ห้า พฤษภาถ้ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในฝั่งของมาเลเซียจะทำให้การพูดคุยระหว่างไทยกับ แกนนำ บี อาร์ เอ็น จะต้องสะดุดหยุดลงไหมฮะ หรือหรือถ้ามีรัฐบาลใหม่มา
ครับ
เขายังคงเป็นรัฐบาลเป็นตัวกลางในการพูดคุยให้กับฝั่งที่กำลังคุยกันอยู่ไหมฮะ
เท่าที่ผมติดตามข่าวนี้นะ
ครับ
ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลใหม่ในมาเลเซีย
อือฮึ
กระบวนการนี้เดินหน้าต่อไป
อืม
คือถ้าจะให้ผมวิเคราะห์นะ
ครับ
พรรคอัมโนเนี่ย ที่นำโดยนายกนาจิบเนี่ย
ครับ
น่าจะยังชนะอยู่
อืม
แต่อาจจะไม่มาก
ครับ
ใช่ไหม เมื่อไม่มาก แสดงว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคอัมโนก็สามารถที่จะเป็นนายกได้อยู่
ถ้าถ้าท่านนาจิบไม่ได้เป็นนายก จะเป็นอุปสรรคหรือจะเป็นอะไร
ไม่เป็นอุปสรรค
ไม่เป็นอุปสรรคนะฮะ
แต่ผมยังเชื่อว่าท่านยังชนะอยู่นะ
อ่าฮะ
ชนะอยู่
ครับ
แต่ถ้าชนะไม่มากเนี่ย มันจะเป็นประเพณีปฏิบัติของประเทศมาเลเซีย ว่า เมื่อพรรค รัฐบาลเนี่ยชนะไม่ถึงสองในสามเนี่ย
ครับ
คนที่เป็นนายกนำทัพเลือกตั้งเนี่ยท่านอาจจะแสดงสปิริต
อืม
อย่างเช่นเมื่อคราวที่นายกบาดาวี
ครับ
คราวที่แล้วก็เหมือนกัน
ครับ
โอกาสที่พรรคร่วมฝ่ายค้านที่นำโดยอันวาร์ อิบราฮิมเนี่ย จะมาชนะรอบนี้ถ้าผมพูดตามความรู้สึกนะ
อืม ครับ
อาจจะ ไม่ถึงอยู่
อืม
อาจจะไม่ชนะอยู่แต่ไล่ๆกัน
ไม่ชนะ ครับ
นี่เป็นปางวิเคราะห์ของของผมตามข่าวอยู่ทุกวันนะเป็นอย่างนี้
อืมครับ อ่าถึงถึงว่าจะเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีแต่ว่า
ไม่มีผลกระทบ
ไม่มีผลกระทบก็ยังดำเนินการต่อไปได้
ไม่มีผลกระทบ ถ้าสมมติว่า นายยิบเป็นนายกเดินหน้าต่อไป
อืม
หรือว่าฝ่ายค้านขึ้นมาก็เหมือนเดิมไม่มีปัญหา
อืม ครับ มีคำถามที่น่าสนใจจากทางท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะจากบันนังสตาบอกว่าที่ยังแก้ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยก็อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ
ครับ ครับ
ทำให้ไม่มีไม่มีผู้ที่จะให้ความร่วมมือ
ครับ
หมายถึงว่าชาวบ้านเองก็ไม่กล้า
ถูกต้อง
นะฮะที่จะให้ความร่วมมือกับรัฐอันนี้เป็นปัญหาสำคัญ
ถูกต้อง
มองมองว่าจะแก้อย่างไรถ้าอย่างนั้น
อย่าว่าแต่ในหมู่บ้านเลย พ่อบังคับลูกไม่ได้เลย
อ๋อ ครับ
ผมเคยสัมผัสเองนะฮะ พ่อมาที่บ้านผมมาบอกว่า เมื่อคืนเนี่ยลูกเขากลับดึก
อืม
เขาเลยเตือนลูกเขา ว่าลูกอย่ากลับดึกนะ
ทั้งทั้งที่รู้ว่าลูกไปทำอะไรด้วยไหม
ไป เออลูก เตือนลูกอย่าไปอย่าอย่าไปคบกับเด็กคนนี้คนนี้
ครับ อ่าครับ
ตีห้า เพื่อนของลูก มาขู่พ่อที่บ้าน
โอ้
พ่ออย่าบังคับลูกนะ
อ๋อ
คนที่บอกพ่อก็คือลูกแหละไอ้คนที่ไปบอกคนนี้คือลูกของพ่อนั่นแหละ
อาคือลูกของพ่อใช่ๆเออ
อย่าว่าแต่ในหมู่บ้านเลยลูกกับพ่อมันก็ไม่เคารพกันแหละ
เออ อ๋ออันนี้ก็เป็นปัญหาเป็นปัญหาในหมู่บ้านเหมือนกันครับปัญหาในภาคใต้มีความเห็นออกมาบอกว่าคนในพื้นที่ไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหาของตัวเองหรือเปล่าปัญหาเลยจึงไม่จบ
เป็นปัญหาเหมือนกันผมเข้าใจผมเข้าใจ
มันอือฮึ
คือคนในพื้นที่นี่ผมว่าเขาก็คืออย่างนี้นี่พูดตรงๆว่า
ครับ
ถ้าเวทีประชาชนเนี่ยคนเป็นร้อยเนี่ย
ครับ
ไม่กล้าพูดความจริง
อือฮึ
เห็นไหมเวลาทางการเปิดเวทีคนเป็นร้อยๆเนี่ย
อืม ครับ
อยู่เฉย
อือฮึ
ยกมือยกมือ ครับครับ
อือฮึ
แต่ถ้า เวทีเล็กๆยี่สิบคน
อืม ครับ
สามสิบคนเนี่ยจะพูดเต็มที่เลย
อา
ผมก็ได้เรียนผู้หลักผู้ใหญ่ที่แก้ปัญหาว่าเราต้องไม่พยายามสร้างเวทีให้ใหญ่
อืม
เปิดเล็กๆและก็จะต้องดึงทุกภาคส่วนให้มามีส่วนร่วมให้ได้
ครับ อืม ครับ
เชื่อว่าแก้ปัญหาได้
เชื่อปัญหาได้ มีความเห็นบอกว่าอยากจะให้ผู้ที่มีอำนาจในการทำงานเข้าไปดูแลและแก้ปัญหาอย่างจริงจัง ตอนนี้ผู้มีอำนาจที่ว่าเนี่ยได้เข้าไปดูอย่างจริงจังและยังเช่นอาจจะท่านนายกหรือแม้แต่ท่านรองเฉลิมอ่า
คือ นายกก็ดีท่านรองเฉลิมก็ดี
ครับ
ถ้าก็ลงพื้นที่มา ถ้าลงบ่อยๆเนี่ย ผมได้รับคำฝากจากเจ้าหน้าที่ของรัฐว่า
อืม ครับ
ถ้าผู้ใหญ่ลงบ่อยๆเนี่ยเขาก็เครียด จะต้องมัวแต่
หมายถึงเจ้าหน้าที่เครียด
เจ้าหน้าที่เครียด
ครับ
เพราะจะต้องมาดูแลรปภผู้หลักผู้ใหญ่
แต่ว่าได้ผลในแง่ของการไปเร่งรัดกำชับจี้ให้ผู้ปฏิบัติในพื้นที่ทำงานอย่างรวดเร็วขึ้นเป็นบูรณาการขึ้นอันนี้ก็จะได้ผล
คือการลงพื้นที่มีสองแบบนะ
ครับ
ลงไปพบหน่วยงานกับลงไปพบประชาชน ลงไปพบหน่วยงานเนี่ยทุกอาทิตย์ทุกวันได้ไปไปได้อยู่แล้ว ใช่ไหมแต่ถ้าลงไปพบปะประชาชนเนี่ยอันนี้ไม่ผมไม่มั่นใจ
อืม
อันนี้ต้องรปภอย่างเข้มข้น
อืม
เพราะไม่รู้ใครเป็นใครมา
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าท่านไปเจอกับนายอำเภอเจอผู้กับเจอหน่วยความมั่นคงเนี่ย ไม่มีปัญหา
ครับ
เจอที่หาดใหญ่ก็ได้เจอที่
อืม
ซี เอส ปัตตานีก็ได้ไม่ใช่ปัญหาที่
ครับ ครับ
ผมก็เลยมองว่า ภาครัฐบาลเองเนี่ยมีความตั้งใจมีความ
อือฮึ
เต็มที่กับปัญหาอย่างจริงจังแล้ว
อืมอืม
เพียงแค่ว่า
ครับ
ภาคประชาชน
อือฮึ
จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริง
อืม
และจะต้องสนองตอบสิ่งที่เขาต้องการให้ได้ที่สุดเท่าที่มากได้
อืมครับมีหลายประเด็นที่อยากคุยแต่ว่าเวลาหมดแล้วเอาไว้โอกาสหน้าคุยกันอีกทีนะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมท่านณัฐบุดินทร์อูมาผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ